สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมา spoil หนังเรื่อง Anchorman The Legend Continues ขำข้นคนข่าวภาค 2 ภาคต่อของพี่รอนเบอร์กันดี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังไปพร้อมกันค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จในสายอาชีพ พี่รอนเบอร์กันดีและภรรยาเจเวโรนิกา ก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่นิวยอร์กซิตี้ในปี 1979 ทั้งคู่มีชีวิตที่แสน perfect และยังคงอ่านข่าวที่ WBC สองผัวเมีย happy หน้าที่การงานราบรื่นล่าสุดหัวหน้าก็เรียกพบเป็นการส่วนตัวทำเอาพี่รอนเจก้าเนี่ยตื่นเต้น คิดว่าต้องได้เลื่อนขั้นแน่นอน ซึ่งเจก้าก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงเต็มเวลาคนแรกโอ้นึกแล้วเชียวที่รักดีใจด้วยส่วนคุณรอนเบอร์กันดี้
โอ้พระเจ้า ครับผมเป็นผู้ประกาศข่าวคนแรกที่แพ้นม
ไม่ มึงถูกไล่ออก
ฮะ ว่าไงนะ
ถูกไล่ออก คุณเป็นผู้ประกาศข่าวที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ
แต่ผมทำผิดตรงไหนอะบอกมาสักอย่างสิ ทหารเกาหลีถูกยิงใส่ในเขตปลอดทหาร
โอ้โทษทีนะ คือว่ามันมีคนเขียนด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่บนมอนิเตอร์ ผมเลยคิดว่าต้องตะโกนนะ
President Carter
โอ้ไว้เนย President Carter เมื่อกี้ผมสบถเหรอให้ตายเถอะเว้ย
กลุ่มเคลื่อนไหวได้รับการยกย่อง
ฮ่าเจ็บแผลขี้มูกเต็มจอ ความผิดพลาดขณะออกอากาศสดของพี่รอนทำเอาหัวหน้าเอื้อม ขอให้เวลาเจเวโรนิกากลับไปคิดหนึ่งคืนว่าจะตกลงเลื่อนตำแหน่งไหม ซึ่งไอพี่รอนก็ยอมไม่ได้ วีนแตกใส่เมียไม่อยากให้เมียตอบตกลง แต่เจก้าไม่ยอมเพราะนี่เป็นโอกาสทองของเธอ สองผัวเมียทะเลาะกันจนลูกชายตัวน้อยเดินมาได้ยิน แม่ฮะ พ่อฮะทำไมโวยวายใส่กันล่ะฮะ แม่แตะผมพ่ออีกแล้วเหรอ
เปล่าจ้ะลูก แม่กับพ่อแค่ปรึกษากันเท่านั้นเอง ไม่เขาต้องฟังเขา6 ขวบเขาเป็นหนุ่มละวอเตอร์ ฟังนะ ชีวิตมันไม่ใช่เทพนิยาย มันยุ่งยาก ลูกอยากทำอะไรในชีวิตโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นนักบินอวกาศฮะ ไม่ก็คาวบอย
ลูกไม่มีวันได้เป็นอะไรแบบนั้นหรอกนะต้องตั้งอะไรที่มันต่ำกว่านั้น เป็นเด็กเสิร์ฟกุ๊กหรือช่างไฟในกองถ่ายหนังโป๊ซึ่งหมายความว่าลูกต้องคอยถือไฟส่องขณะที่ผู้ใหญ่ปั๊มกัน
เขา6 ขวบนะรอน
ไม่เขามีขนที่ไข่แล้ว
โอ้ยพี่รอนหัวร้อนพานใส่ทุกคนแม้กระทั่งลูกชาย พี่แกให้เมียเลือกระหว่างผัวและงาน
คุณจะเลือกผมหรืองานบอกมาเลย
ไม่น่าเป็นสิ่งที่ต้องเลือกนะรอนอย่าทำแบบนี้
ผมหรือว่างาน
เรียบร้อยเมียเลือกงานดีรอไร6 เดือนต่อมาพี่รอนก็กลายมาเป็นพิธีกรประจำสวนสัตว์
สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่สวนน้ำระดับโลก โลมาไม่ใช่ปลา มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นี่เป็นข้อมูล และข้อมูลอีกอย่างก็คือ ผมไม่ได้สัมผัสอ้อมกอดมนุษย์มากว่า3 เดือนแล้ว ผมเหงามากๆ ต้องจ้างคนจรจัดมากินข้าวด้วย
พิธีกรยืนร้องไห้ทำเอาเด็กๆเป็นงง และนอกจากจะโกงเหล้าระหว่างทำงานแล้ว พี่รอนยังด่าโลมาต่อหน้าเด็กๆ จนสุดท้ายก็โดนเด้ง ใส่หัวไปซะ ทีแรกคุณก็อ้วกลงสระฉลาม แล้วก็ป้อนแซนด์วิชไก่ให้กับแมวน้ำ แล้วนี่ยังจะบอกว่าอยากแดกโลมาอีกละคุณถูกไล่ออกไอ้ขี้เมาหมดสภาพเอ้ย ตอนนี้ชีวิตพี่รอนไม่เหลือลูกเมียและแม้กระทั่งงานพี่แกหมดอะไรตายอยากจึงจะผูกคอตายแต่มึงผูกกับหลอดไฟเนี่ยนะแค่ทิ้งตัวพี่รอนก็ร่วงเพรงหลอดไฟแตกดีครับคนจะตายไม่ได้ตายและในตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาหาพี่รอนพอดีเขาชื่อเฟรดดี้เป็นโปรดิวเซอร์ช่องข่าวแบบใหม่ที่มาหาพี่รอนก็เพราะอยากจะชวนไปทำงานด้วยกันซึ่งก็ทำเอาพี่รอนหัวเราะลั่นเมื่อรู้ว่ามันเป็นการรายงานข่าวตลอด
โอ้
24 ชั่วโมงเพราะยังไม่มีใครเคยทำ
นี่เป็นเรื่องตลกที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยช่องที่ออกอากาศไม่หยุดเลยนะเหรอ
อ่ะฮะใช่
อย่าถือนะแต่คุณน่ะโง่บรมเลยล่ะ
คืองี้นะครับผมรับรองเลยว่าเราทำจริงและมีอุปกรณ์ทันสมัยมีนักธุรกิจมาลงทุนกับช่องข่าวนี้
คุณไม่เข้าใจเฟรดดี้ผมถูกไอดอลของผมที่เป็นผู้ประกาศบอกว่าผมเป็นนักข่าวที่ห่วยที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอผมเก่งไม่พอหรอก
แต่ว่านี่เป็นรายได้สัปดาห์แรกของคุณอ๋อเฮ้ยพอเห็นเงินในซองพี่รอนก็เปลี่ยนใจทันทีพี่แกตกลงรับงานนี้และจะขึ้นเป็นนักข่าวอันดับหนึ่งให้ได้
ผมจะต้องได้ลูกชายคืนกู้ชื่อเสียงของผมและกู้ความสัมพันธ์กับเวโรนิก้าและที่สำคัญกว่านั้นผมจะทำสิ่งที่พระเจ้าทรงให้รอนเบอร์กันดี้มาทำผมทรงเก๋ไก๋แล้วอ่านข่าว
และพี่รอนก็เริ่มภารกิจตามล่าทีมข่าวกลับมาคนแรกก็คือพี่แชมป์ปัจจุบันเปิดร้านขายไก่ที่ซานดิเอโกหลังจากถูกไล่ออกจากช่องข่าวเพราะไปทกกระปูใส่เพื่อนร่วมงานสาวพี่รอนอุดหนุนไก่เพื่อนมานั่งกินไปเมาไปโชคดีนะที่นายยังยืนหยัดได้อะ
ใช่แต่ถามอะไรอย่างได้ไหมนี่ไก่จริงเหรอ
อ๋อไปอีกแม่งจะย้ายมาเชียร์ไม่ใช่ถ้าขายไก่จริงก็ไม่มีทางได้กำไรแน่ๆเราใช้ค้างคาวเป็นหลักอะ
มึงว่าไงนะ
แต่ว่าคุณภาพอะดีนะดีที่กูยังไม่ได้แดกอะดิ เป็นเรื่องสยองที่สุดเท่าที่เคยได้ยินเลยมึงเสิร์ฟค้างคาวทอดเนี่ยนะใช่เราเรียกค้างคาวว่าไงรู้ไหมไก่แห่งถ้ำวายแล้วพี่รอนก็รีบบอกเรื่องงานกับเพื่อนก่อนจะต้องแดกค้างคาวทอดหลังจากที่พี่แชมป์ตกลงกลับมาร่วมก๊วนข่าวด้วยทั้งสองก็ออกเดินทางตามหาชาวแก๊งคนต่อไปพี่ไบรอันตอนนี้ผันตัวมาเป็นช่างภาพถ่ายเจ้าแมวเหมียวผลงานของพี่แกได้ลงปกนิตยสารมากมายเรียกได้ว่าชีวิตรุ่งเรืองสุดซึ่งเมื่อเพื่อนชวนกลับไปทำข่าวพี่ไบรอันกำลังเลขอคิดดูก่อนแต่พอบอกว่าที่นิวยอร์กมีบาร์เปลือยเพียบเท่านั้นแหละภาพตัดมาอีกทีพี่อันก็นั่งอยู่บนรถเตรียมเดินทางไปหาสมาชิกคนถัดไป สามเกลอออกเดินทางตามหาพี่บลิกสมาชิกคนสุดท้ายแต่เวรของกรรมเขาเพิ่งตายไปเมื่อไม่นานกำลังจะจัดพิธีศพเร็วๆนี้พี่บลิกหายไปในทะเลเพราะคิดว่าเห็นนกก็เลยว่ายน้ำไปให้อาหารและไม่กลับมาอีกเลย
บริกเป็นคนดีเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์หรือที่อยู่หรือเลขบัตรประกันสังคมตลอด6 ปีที่ทำงานเขาไม่เคยเอาเช็คเงินเดือนไปขึ้นเลยเขาเป็นคนอ่อนไหวเขาบอกกับผมว่าอยากบริจาคอวัยวะให้องค์การแพทย์ให้ตายเถอะ
โธ่บิ๊ก ขอบคุณทุกท่านผมขอพูดบ้าง
โอ้นี่มันอะไรกันเฮ้ยให้ตายเหอะ
เนี่ย บริกเป็นคนดีผมคิดถึงเขามากผมคงไม่สงบจนกว่าจะพบคนฆ่าเขามึงว่าไงนะ
คนฆ่าเขาเหรอ อยากที่จะเชื่อว่าเขาจากไปแล้ว ผมรู้สึกว่าเพิ่งเจอเขาเมื่อวานนี้เอง นายคงคุยกับตัวเองในกระจกละมั้ง นายคือบริก ไม่เขาตายแล้ว
ยัง
มึงคือบริก
ฮะฉันคือบริกเหรอ
เออ
ฉันยังไม่ตายเหรอ เย้บริกยังไม่ตาย แม่งเล่นนะวุ่นวายกันยกใหญ่แต่ทุกคนก็ดีใจที่พี่บริกยังอยู่ แล้วสี่เกลอก็ออกเดินทางสู่นิวยอร์กแก๊งคนข่าวกลับมารวมตัวกันอีกครั้งงานนี้นะต้องมันเสด็จพวกพี่ก็นั่งเมาท์มอยคุยกันถึงความหลังอย่างสนุกสนานก่อนที่พี่ไบรอันจะสงสัยว่าใครเป็นคนขับรถไอพี่รอนก็บอกไม่มีฉันใช้เครื่องควบคุมนะแต่เครื่องมันควบคุมแค่ความเร็วนะมันไม่ได้ขับอะเอียบโครมไม่ทันขาดคำรถก็เสียหลักพุ่งชนในสี่เกลอแมงกิ้งเป็นลูกขนุนโชคดีที่ไม่มีใครตายในที่สุดพี่รอนและชาวแก๊งก็มาถึงนิวยอร์กพี่เฟรดดี้พาทัวร์สถานีข่าวแห่งใหม่แนะนำผู้ประกาศข่าวแต่ละคนให้รู้จักที่นี่เนี่ยรวมคนดังไว้มากมายอย่างตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแจ็คฟรายจากชิคาโกมีข่าวลือว่าเขาได้ค่าตัวปีละล้านเหรียญซึ่งก็ทำเอาพี่รอนยืนอาปากหวอตกตะลึงในความหล่อแต่ไอพี่แจ็คแม่งตวงตีนจัดๆในพี่รอนตั้งแต่แรกเห็นด้านพี่รอนกับชาวแก๊งก็เข้ามาหาหัวหน้าต่อเธอชื่อลินดาเป็นสาวผิวสีหน้าคมเข้มเก่งมากความสามารถแต่ด้วยความที่ไม่เคยชินไอพี่รอนก็ห้ามตัวเองไม่ให้เหยียดไม่ได้
โอ้หวัดดีครับคุณดำ ดำปีเลย
พี่รอนมึงพูดอะไรเนี่ย
ขอโทษนะผมไม่รู้ทำไมผมหยุดไม่ได้คำว่าดำ
สวัสดีค่ะคุณรอน
ดำดำ ดำ
หยุดหยุดพูดคำว่าดำ
ดำถ้าไม่ได้พูดผมตายแน่เลย
โอ้ยพี่รอนหยุดพูดคำว่าดำไม่ได้ซึ่งกว่าจะได้คุยงานแต่ละคนก็กวนบาทาสุดๆจนเจลินดาวาหุบปากสิโว้ยนั่งลง
นั่งก็ได้ครับ
นั่งประชุมเสร็จพี่เฟรดดี้ก็พาพวกพี่รอนไปอพาร์ตเมนต์ใหม่ที่บริษัทจัดเตรียมไว้ให้ชุดใหม่ก็มีพร้อมแต่พี่รอนเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าได้ทำกะดึกตี 2ถึงตี 5ซึ่งก็เลือกอะไรไม่ได้ละฮะด้านพี่บริกก็บังเอิญเจอเนื้อคู่ในสถานีเธอกำลังยืนจ้องโทรศัพท์ที่ดังไม่หยุดพี่บริกจึงเข้ามาหามันไม่หยุดดังหรอก
บางครั้งมันก็หยุดโอ๊ยตายชานีทำไมไม่รับสายเธอเป็นพนักงานรับโทรศัพท์นะ
ฮัลโหลค่ะค่ะฉันจะต่อสายให้นะคะ ที่ไม่รับเพราะเจนี่รอสายจากซานต้าอยู่กูละเชื่อเลยผมบริกเพิ่งตายเมื่อวานนี้
ฉันชานีฉันชอบส่วนที่ต่อระหว่างหัวกับตัวของคุณ
ผมก็ชอบผมของคุณเหมือนป๊อปคอร์นเลย
ขอบคุณ
อยากเห็นรอยยิ้มผมเวลาถ่ายรูปไหม
อยากค่ะ
ยิ้ม
อยากเห็นสีหน้าฉันตอนเห็นงูทำจากขนมไหมล่ะ
ครับแปลบๆดีจัง
แล้วพี่บรีก็แอบแตะไหล่สาวก่อนจะรีบเดินตามเพื่อนๆออกไปส่วนอาเจก็ยืนเขินพูดตัวแข็งทื่อ
หลังจากได้งานพี่รอนก็เตรียมของขวัญกลับมาเซอร์ไพรส์เมียสุดที่รักแต่เจอเซอร์ไพรส์กลับเพราะเจ๊อยู่กับผัวใหม่ทำให้พี่รอนแทบช็อกแต่คนอย่างพี่แกจะไม่ยอมเสียหน้าเลยโกหกว่าของขวัญที่เตรียมมาให้เมียเป็นของลูกชายซึ่งพอเจ้าตัวน้อยเปิดกล่องออกมาเท่านั้นแหละสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นพามลูกไม้ระบายอากาศมาเชียร์นั่นชุดนอนไม่ได้นอนของแม่มากกว่านะลูก
ไม่ใช่ นี่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ของลูก
ฮีโร่คนไหนฮะ
หนุ่มลูกไม้ เป็นซุปเปอร์ฮีโร่คนใหม่อะ
ผมจะเป็นหนุ่มลูกไม้พูดแล้วเด็กน้อยก็เอาชุดสวมหัวเล่นเป็นฮีโร่ส่วนอีพ่ออีแม่ก็ตีกันและนอกจากจะทะเลาะกับเมียแล้วตอนมาทำงานพี่รอนยังมีเหลืองกับพี่แจ็คนักข่าวมือทองของสถานีเพราะดันแอบไปนินทาเขาจนโดนเขาด่าว่าเสียงานให้กับเมียเอาละมึงได้ยินคำพูดนี้พี่รอนปี๊ด
นายตัวสูง ฉันขอท้านายว่าคืนนี้เรตติ้งเราจะดีกว่านาย
<laughs> ไงนะเดี๋ยวใจเย็นรอนคุณอยู่ตี 2แต่แจ็คอยู่เวลาดีกับคุณนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันรับคำท้าเดิมพันอะไรดีล่ะ
ถ้าฉันแพ้ ฉันจะไปจากนิวยอร์กและไม่อ่านข่าวอีกเลย แต่ถ้านายแพ้ นายต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นแจ็คเลมโดยนิตินัย
ได้ตกลงตามนี้พี่แจ็คตอบรับอย่างมั่นใจส่วนพี่รอนที่ปากไว้มีหนาวพี่แกมานั่งครุ่นคิดว่าจะนำเสนอข่าวยังไงให้ไม่น่าเบื่อแล้วก็ได้ไอเดียนำเสนอในสิ่งที่ผู้คนอยากรู้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องรู้พี่รอนและชาวแก๊งช่วยกันหาข้อมูลเตรียมออกอากาศคืนนี้ด้านพี่บลิกระหว่างทำงานก็เจอเจชานีเลยทิ้งกองเอกสารลงพื้นเพื่อเดินมาต้อสาวอาเจเนี่ยกำลังยืนจ้องลิปสติกด้วยความงุนงงพี่บิ๊กเลยคว้ามาแดก มันคือลูกกวาดครับงั้นเหรอคะฉันก็สงสัยตั้งนาน
ว้าย
และในตอนนั้นเองเจ้านายก็เดินมาด่าเจชานีที่ไม่ยอมส่งเมลให้เจนีเลยกรี๊ดใส่ไอพีบิ๊กแล้วก็ช่วยคำรามปกป้องสาวซึ่งสุดท้ายเจชานีก็ถูกไล่ออกแต่เธอไม่ได้รู้สึกเศร้าเพราะเสียงานแต่ได้ผู้ทั้งคู่ถูกตาต้องใจจึงชวนกันออกเดทตัดมาที่พี่รอนและชาวแก๊งก็เตรียมออกอากาศตามแผนที่คิดไว้พี่แกพูดถึงอเมริกันรายงานข่าวสิ่งที่ผู้คนอยากรู้พี่ไบรอันพี่แชมป์และพี่บริกเองก็เช่นกันซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่และสนุกสนานคนดูชอบแต่เจลินดาไม่ปลื้มเมื่อเห็นข่าวในทีวีอาเจก็รีบบึ่งมาวีนแตกทันทีเธอโกรธที่เปลี่ยนรูปแบบข่าวโดยไม่บอกนี่มันบ้าอะไร
มันเจ๋งเชียวละแต่ว่าคุณทำใจยอมรับมันไม่ได้
ออกไปฉันไล่คุณออก
ถ้าเป็นผู้ชายนะผมชกหน้าคุณแน่
โอ้โหงั้นเหรอปาก
แม่จ๋าหนูเจ็บ
วอยบอกว่าจะชกเขาไงเจอเขาไปทีเดียวร้องเหมียนหมาเจลินดาเรียกรปภ.มาไล่พี่รอนและชาวแก๊งออกจากสถานีแต่เช้าวันรุ่งขึ้นก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเมื่อเรตติ้งออกอากาศของพี่รอนพุ่งไป 5.7 มากกว่าของแจ็คฟราย 3 เท่าเจ้านายใหญ่จึงสั่งให้เจลินดาเรียกพี่รอนกลับมาซึ่งก็ทำเอาชาวแก๊งดีใจกันใหญ่และใช่ค่ะพี่แจ็คฟรายแพ้พนันจึงต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็นแจ็คเลมในที่สุดยุครุ่งเรืองของรอนเบอร์กันดี้ก็กลับมาอีกครั้งไม่ว่าพี่แกจะสั่งให้ทำอะไรทีมงานก็ยอมและไม่ว่าจะนำเสนอข่าวแบบไหนผู้คนก็ชอบเรียกได้ว่าตอนนี้ทีมข่าวของพี่รอนดังเป็นพลุแต ก พี่ไบรอันได้เป็นพรีเซนเตอร์กกน.ส่วนพี่บลิกเป็นพรีเซนเตอร์เนยแท้ ย่อยและด้วยความบ้าดีเดือดพี่รอนพี่ไบรอันก็ทดลองเสพโคเคนถ่ายทอดสดซึ่งก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อยพี่ก็อยากพิสูจน์ให้ผู้คนรู้ว่าทำอะไรได้ไม่ได้บ้างแล้วก็ชัดเจนว่าเสพโคเคนออกอากาศไม่ได้ แล้วพี่รอนกับชาวแก๊งก็พากันไปดัดผมเปลี่ยนลุคให้เลท่อหล่อเท่เดินไปไหนก็มีแต่คนเหลียวหลังและหนึ่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพี่รอนก็คือโซเดมาคอมกับสาวผิวดำอย่างเจลินดาเธอชอบความเร่าร้อนของพี่รอนตอนแรกพี่รอนก็กลัวเลยไปปรึกษาแก๊งเพื่อนไอ้เกลอก็บอกให้ลุยพี่ไบรอันเปิดคลังแสงถุงยางให้พี่รอนเลือกแต่พี่แกเลือกอันไหนไม่รู้รู้แต่ว่าพอได้ลองสาวดำก็ติดใจ ส่วนพี่บริกก็นัดเดทกับสาวที่ร้านซักผ้าแล้วก็นัวกันในร้านมันนั่นแหละค่ะด้านเจรินดาก็ตัดสินใจพาพี่รอนมากินข้าวกับครอบครัวซึ่งก็พังยับเพราะบ้านเจรินดาเคร่งศาสนาและสุภาพแต่พี่รอนกูหยาบคันสูจนโดนอีพ่อเตะกระบาลไม่กี่วันต่อมาพี่รอนก็พาลูกชายมาเดินเล่นตามคำขอของเมียแล้วมันก็พูดเรื่องภูตผีปีศาจมนวูดูอะไรกับลูกก็ไม่รู้จนเมียโทรมาด่าเพราะวอลเตอร์กลัวผีไม่กล้าไปเที่ยวด้วยแล้วเจเวโรนิก้าก็บอกกับพี่รอนว่าพรุ่งนี้ลูกมีโชว์งานวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเขาอยากให้พ่อมาดูพี่รอนก็รับปากว่าจะไปแต่สุดท้ายพี่แกก็ไม่ได้ไปเพราะมัวแต่ทำงานวอลเตอร์เสียใจที่พ่อไม่มา ด้านพี่รอนนอกจากจะไม่สนใจลูกแล้วยังทะเลาะกับแก๊งเพื่อนหาว่าแก๊งเพื่อนเป็นตัวถ่วงและคิดว่าตัวเองใช้เดี่ยวได้และใช่ค่ะพี่รอนใช้เดี่ยวได้ดีพี่แกปิ๊งไอเดียภาคข่าวสดที่สมัยนั้นยังไม่มีใครทำพี่รอนรายงานข่าวการไล่ล่ารถของคนร้ายซึ่งก็ทำเอาคนดูชอบใจเรตติ้งพุ่งกระฉูดพี่ก็ได้ลงข่าวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับและได้รับยกย่องให้เป็นผู้ประกาศข่าวแห่งยุควันงานเลี้ยงประจำปีพี่รอนก็ได้โชว์เล่นสเก็ตน้ำแข็งเป่าแซกโซโฟนพี่ก็โดดเด่นสุดในงานแต่เมื่อความโอหังที่ทำให้ทะยานสูงก็ทำให้พี่รอนพบเจอกับหายนะชื่อเสียงของเบอร์กันดี้ยิ่งใหญ่กว่าที่พี่แกคาดไว้และตอนตกมันก็แรงมากพี่รอนสะดุดสายไฟที่พี่แจ็คตั้งใจดึงลงมาทำให้หัวฟาดพื้นจนแน่นิ่งเมื่อตื่นมาอีกทีชีวิตของพี่รอนก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงทำให้ประสาทตาเสียหายพี่รอนไม่สามารถมองเห็นได้อีกเขากลายเป็นคนตาบอดที่ตกงานและปลีกวิเวกมาอยู่ลำพัง2 เดือนผ่านไปพี่รอนก็ใช้ชีวิตในโลกที่มืดสนิทซึ่งมันก็ไม่คิดจะใช้ skill ประสาทสัมผัสอื่นๆเลยนี่ก็เอาฟืนมาจุดในเครื่องล้างจานเอาดอกไม้ไปไว้ในเตาอบเก็บรองเท้าในตู้เย็นและเมื่อเพื่อนๆมาเยี่ยมมันก็เอาเครื่องมือช่างมาให้แดก
หวังว่าพวกนายจะชอบบิสกิตกับพายร้อนๆนะ
แต่ก็ว่าไม่ใช่นะพี่บริกแดกละหนึ่งกลับย่อยจังว้ายนั่นมันตัวหมักลูก แล้วพี่รอนก็เล่าว่าตัวเองต้องตื่นมาแหกปากร้องทุกวันเพราะตามืดบอด
ตื่นมาลองแล้วฉันก็เริ่มการผจญภัยครั้งใหญ่นั่นก็คือทำอาหารฉันกินทุกอย่างตั้งแต่เล็บยันที่รองแก้วฉันกัดที่เคียบุหรี่หินอ่อนเข้าอย่างจังเพราะคิดว่ามันเป็นวัฟเฟิลนุ่มๆฝันฉันร้าวหมดเลย
ไม่รู้สึกแล้วว่าที่เคียบุหรี่ไม่ร้อนเหมือนวัฟเฟิลน่ะ
ไม่เพราะฉันตาบอดไงตาบอด24ชั่วโมงอะเข้าใจไหมขนาดช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยเช้าวันหนึ่งฉันใช้เวลา20นาทีถูหน้าแข้งตัวเองแรงๆนั่งคิดว่าไหนละความรู้สึกไหนละความสุข
นายถูหน้าแข้งตัวเองโดยคิดว่าเป็นกระหูเหรอ
เออไงเพราะฉันตาบอด
ก็อย่างที่บอกพี่รอนตาบอดอย่างคนโง่จนเพื่อนๆเอื่อมพี่รอนคิดว่าทุกคนทอดทิ้งแต่แท้จริงแล้วพี่แกนั่นแหละที่ทอดทิ้งทุกอย่างเมื่อเพื่อนไปพี่รอนก็นึกเสียใจจึงวิ่งตามออกมาและในตอนที่นางร้องไห้อยู่นั้นเจเวโรนิกาเมียเก่าก็แวะมาหาเธอเลิกกับแฟนคนล่าสุดแล้วและที่มาหาพี่รอนก็เพราะว่าทำเพื่อลูกวอเตอร์ต้องการพ่อเจเวโรนิกาอยู่ช่วยสอนพี่รอนใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆวันแล้ววันเล่าจนในที่สุดพี่แกก็ทำได้ด้านความสัมพันธ์ก็กลับมา happy พี่รอนอยู่กับลูกเมียและหมาแสนรักอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งพี่รอนก็ได้รับข้อความเสียงจากหมอว่ามีทางรักษาตาของพี่แกได้แล้วแต่เจเวโรนิกาไม่ยอมบอกเพราะกลัวพี่รอนจะทิ้งครอบครัวไปอีกซึ่งก็ทำให้พี่รอนโกรธจัดๆพี่แกอาละวาดต่อว่าเมียก่อนจะขับรถออกไปหาหมอโครมลืมไปกูตาบอดเรียกแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหม หลังจากรักษาตาหายดีพี่รอนก็กลับมาร่วมงานเลี้ยงบริษัทแต่รู้สึกไม่ happy เหมือนเดิมและในตอนที่กำลังคุยกับเจลินดาเจเวโรนิกาก็แวะมาหาเพราะวอเตอร์กำลังจะแสดงเปียโนในอีกครึ่งชั่วโมงนี้
ลูกอยากให้คุณไปเขาแต่งเพลงให้คุณด้วยมันจะมีความหมายต่อเขามากถ้าคุณไปโอ้ลูกรัก
งานเข้าแล้วรอนมีข่าวด่วนข่าวเด็ดด้วยถ้าคุณรายงานตอนนี้ต้องกลับมาโด่งดังแน่ พี่รอนต้องเลือกระหว่างงานและครอบครัวอีกแล้วค่ะซึ่งเมียก็สนับสนุนให้เลือกงาน
ข่าวนั้นจะเรียกเรตติ้งสูงปรี๊ดเลยวอเตอร์จะเข้าใจ
พูดแล้วเจก้าก็ไปหาลูกชายส่วนพี่รอนก็เตรียมตัวประกาศข่าวและในตอนที่กำลังจะออกอากาศพี่รอนก็ดึงหูฟังออกเพราะเบื่อที่ต้องฟังเจ้านายจอมปลอมพามพี่หัวทองคนนี้นอกจากจะเป็นเจ้าของสถานีข่าวแล้วยังเป็นเจ้าของสายการบินที่เครื่องบินผิดพลาดมีชิ้นส่วนตกลงมาขณะบินซึ่งตอนแรกพี่รอนก็จะนำเสนอข่าวนี้แต่ถูกพี่หัวทองสั่งห้าม
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าข่าวคืออะไรข่าวจริงคือทำให้พวกผู้คนรู้ว่าพวกผู้นำทำอะไรอยู่เพื่อที่อำนาจจะไม่กลายเป็นทุจริตผมเพิ่งผจญภัยมาผมร่วมรักกับสาวผิวดำที่ฉลาดและโอหังผมตาบอดและผมเสพโคเคนด้วยแต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือมันเหลือแต่ความว่างเปล่าหลังจากหันหลังให้เพื่อนสนิท3คนของผมเอาละผมจะไปดูลูกผมเล่นเปียโนและบอกสาวที่ผมรักว่าผมยังรักเธออยู่ราตรีสวัสดิ์อเมริกาและอย่าลืมคุณต้องได้ความจริงอ๋อที่สำคัญคือโคอาล่าแอร์ไลน์เป็นสายการบินที่ห่วยที่สุด
พี่รอนทิ้งบอมลูกใหญ่ออกอากาศจากนั้นก็เดินมาขอโทษเพื่อนๆทั้งสามและรีบไปหาลูกชายแต่ไม่มีแท็กซี่สักคันพี่รอนเลยวิ่ง แต่ยังไม่ทันถึงไหนก็เจอแก๊งพี่แจ็คมาดักรอหาเรื่องโชคดีที่พวกพี่ไบรอันตามมาช่วยแต่แม่งไม่ใช่แก๊งเดียวแม่งมาจากไหนไม่รู้อีกหลายแก๊งเหมือนภาคหนึ่งเด้ BB World Service หรือจะทีมข่าว MTV แก๊งสาวๆจากข่าวบันเทิงทีมข่าวแคนาเดียนแล้วก็ช่อง ESPN แก๊งนักประวัติศาสตร์กับผีบรรพบุรุษและยังมีเทพีหาอะไรอีกก็ไม่รู้สิ้นเสียงแตรของเทพีทีมข่าวทั้งหลายก็เข้ามาไอรุงตุงนางฟัดกันหนัวด้านวอเตอร์ก็กำลังบรรเลงเปียโนเพลงที่แต่งให้พ่อเด็กน้อยยังคงเชื่อว่าพ่อจะมาซึ่งก็ได้มาจริงๆแต่ขอบคุณแฟนเก่าของเจก้าที่ตามมาช่วยพี่รอนและชาวแก๊งคิดว่าจะรอดแต่พี่แจ็คและพรรคพวกดันตามมาด่าแต่คู่อริเก่าจากชิคาโกของพี่รอนก็ตามมาช่วยอีกทีพวกเขาราดน้ำมันลงบนพื้นและขู่จะจุดไฟเผาแก๊งพี่แจ็คถ้าไม่ยอมปล่อยพี่รอนไปพี่แจ็คเลยยอมแพ้ค่ะแก๊งพี่รอนชนะเย้เราชนะแล้วมาจุดไฟเย็นฉลองกันเถอะ
อย่าบริกอย่า
ไม่บุ้ม เรียบร้อยบอมยกคณะภาพตัดมาอีกทีพี่รอนก็สะบักสะบอมมาดูลูกชายเล่นเปียโนตอนจบพอดีพี่แกได้เรียนรู้ที่จะรักลูกและภรรยามากกว่างานการออกจากวงการของพี่รอนเรียกเรตติ้งสูงสุดตลอดทั้งปีซึ่งก็ทำให้พวกพี่รอนและเจเวโรนิก้าจะทำงานที่ไหนก็ได้แล้วหนังก็จบลงที่ทุกคนมารวมงานแต่งของพี่บริกและเจชานีอย่าง happy เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Anchorman The Legend Continues ขำข้นคนข่าวภาค 2 ภาคนี้ก็ยังคงกาวและเกรียนแถมมีนักแสดงดังๆเพียบไม่แพ้ภาคแรกที่สำคัญได้แง่คิดดีๆด้วยใครชอบแนวนี้ลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ